ครับสวัสดีกันช่วงบ่ายๆครับหลังจากที่น้องอันนะฮะดีไซเนอร์จาก Index Living Mall สุรินทร์นะฮะ
Index Living Mall ค่ะ
มาดูแปลนบ้านแล้วก็มาออกแบบเนาะ
ค่ะ
ถัดจากนั้นก็มาเดินชมอะไรเนี่ย
เดินชมสวนโครงการอะไรนะคะ
<laughs>
โคกหนองนา
โคกหนองนา เป็นเกษตรแบบพอเพียง
เป็น ไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับผม
รู้สึกว่ามันถ้าเป็นไปได้ถ้าทุกบ้านสามารถทำได้เนี่ยน่าจะดีเลยเนาะ
มันเป็นเหมือนกับสวนสาธารณะและที่สำคัญที่สุดคือ เห็นไหมครับอันนั้นคือแหล่งอาหารเราเลยเนาะ
ใช
น่ี่ปลาเยอะเลยครับ
สามารถพักผ่อนได้แล้วก็สามารถแบบทำมาหากินจากตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ใช่ครับ กล้วยพอได้มาอย่างน้อยเราก็ได้ขายปลาพวกนี้ครับก็ประมาณนั้นเลย
ใช่
ก็มาศึกษารอเกษียณใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้องรอเกษียณค่ะทำได้เลยเนาะมีแรงทำเลย
<laughs> ไม่ต้องรอเกษียณ นี่ครับ นี่ครับ
<laughs>
ก็
ดูไว้เป็นตัวอย่างค่ะ
ติดใจกันเลยครับสำหรับทีมดีไซเนอร์จาก Index สุรินทร์นะครับวันนี้ มาวัดพื้นที่มา ออกแบบห้องแล้วก็เดินชมสวนครับวันนี้ มันก็จะเห็นอีกมุมมองเห็นอีกรูปแบบในการที่จะไปวางแผนในอนาคตว่าเราอยากจะทำแบบไหนยังไงเนาะ
ดีมากๆเลย ใช่ค่ะใช่
ประมาณนี้ หลังจากที่อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมวันนี้ออกมานอกห้องแล้ว
ใช่
<laughs> เจอแต่เฟอร์นิเจอร์ที่หรูหราแต่วันนี้ตอนนี้มาสัมผัสกับบรรยากาศสบายๆครับตามที่เห็น
ท้องทุ่งนา
นี่ครับ ประมาณนี้ สุดท้ายแล้วชีวิตหลายๆคนก็อยากจะอยู่แบบนี้แหละนะครับ กับบรรยากาศธรรมชาติ
ใช่ค่ะ สุดท้ายบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตก็น่าจะ จบด้วยแบบนี้เหมือนกันลอง
กลับไปนี่เริ่มทำเลยไหมครับในลิงก์นะฮะ
อุ๊ยวางแผนเลยค่ะเดี๋ยววางแผนเลย <laughs> เดี๋ยวสรรหาเลยสรรหาที่เลย
<laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับ
จัดสรรเลย ดีมากๆเลยค่ะดีดีดี
ประมาณนี้ครับ ก็พามาดูเบื้องหลังครับหลังจากที่ ได้วัดนั่นนู่นนี่ในการที่จะลงพวกเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับนี้ พาทุกคนได้มาดูกัน
อืม จริงๆสามารถพัฒนาเป็นแหล่งศูนย์การเรียนรู้ได้เลยนะคะ
อ๋อคิดไว้อยู่ครับ
ใช่ไหม
ก็คือจริงๆจะมีคนมาดูงานเยอะเพียงแต่ว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โรคระบาดเนาะเราก็เลยยังไม่แบบ
ค่ะ ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดคือประมาณว่า
รับ
พอมีหลายคนมาแล้วมันเหมือนกับแบบ พ่อกับแม่ท่านไม่ค่อยสบายใจเนาะ
อ๋อค่ะ
พี่ก็เลยบอกว่า ขอให้มันเป็นแบบมันซากว่านี้ก่อน
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือพืชผักที่เราปลูกมันก็ยังไม่ค่อยโอเคด้วย
ค่ะ เดี๋ยวรอให้
ประมาณนี้แหละ
เขาเซ็ตตัวดีกว่านี้เนาะ
ใช่ครับให้มันโตและมันเขียวขึ้นกว่านี้ก่อนประมาณนั้น
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้
งั้นว่าโครงการก็น่าจะผุดขึ้นเรื่อยๆหลายๆอย่าง
แล้วมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับตามกาลเวลาแล้วก็ตามไอเดียของเรามันจะออกมาเรื่อยๆประมาณนี้
อื ม
โอเคนะครับวันนี้ก็พามาดูอีก หนึ่ง หนึ่งรูปแบบแล้วก็อีกหนึ่งมุมมองนะครับของน้องที่ทำงานอยู่กับเฟอร์นิเจอร์วันนี้มาเห็นอะไรเขียวๆก็มันก็ทำให้เกิดมุมมองนะ
ค่ะ
โอเคนะฮะ
ประทับใจมากๆเลย
ใครครับผม สวัสดีช่วงบ่ายๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ ไปละ